เฮ้ย บ้านหลังก็ตั้งใหญ่ ไม่มีอะไรให้ขโมยเลยเหรอวะ เปิดแอร์นอนแม่งเลยแล้วกัน
บ้านแม่งก็หลังใหญ่ ไม่มีแต่ของโชว์เหรอวะ
คนรวยนี่มันขี้เหนียวจริงๆเนาะ ไฟแม่งยังไม่เปิดเลย แต่ก็ดีแหละ มันจะได้ไม่รู้ว่าเราแอบอยู่ตรงนี้ เธอเป็น
เป็นโจรค่ะ แต่ว่าคุณอย่าแจ้งความได้ไหมคะ คือฉันยังไม่ได้ขโมยอะไรเลยนะคะ จริงๆค่ะ
อืม ไม่แจ้งหรอก เห็นสภาพแล้วสงสาร
ขอบคุณค่ะ ถ้ามีอะไรให้ช่วยนี่บอกได้เลยนะคะ
ถ้าพูดแล้วนะ มีเท่าไหร่อ่ะ ตังค์อะมีเท่าไหร่
อ๋อ
เอามาให้หมดเลย ถ้าฉันค้นเจอ ฉันเอาหมดเลยนะ
ยี่สิบใช่ไหมคะ
อ่า นั่งก่อน นั่งก่อน
ค่ะ
กินน้ำอะไรไหม เดี๋ยวฉันไปเอาให้
อืม เปล่าขวดหนึ่งเออ
เป็นโจรนี่ ไม่ต้องกินหรอกน้ำอ่ะ ฉันติดมารยาทผู้ดีไปหน่อยก็เลยลืมตัว
ค่ะ เออเออพอดีฉันปวดท้องอะค่ะ ห้องน้ำไปทางไหนเหรอคะ
ทางนั้นอะ
เออคือพี่คะพอดีห้องน้ำมันไม่มีอะค่ะ มันเป็นทางตัน
ทางนั้น
แต่เมื่อกี้คุณบอกว่าทาง
ทางนั้น ทางนั้น จะเข้าไหมห้องน้ำเนี่ยเดี๋ยวก็ฉี่ราดหรอก
อ๋ออ๋อเข้าค่ะเข้าค่ะ
โอ้ย
เนี่ยเธอ เอาเงินฉันคืนมา ฉันรู้นะว่าเธอไม่ใช่เจ้าของบ้านนะเมื่อกี้ฉันขึ้นไปดูมาหมดแล้ว ทุกห้องไม่มีรูปเธอเลย
ไปดูหมดดูห้องแล้วเหรอ ห้องนอน ห้องน้ำอ่ะ
เออ ดูหมดแล้ว ไม่มี เอ้า แล้วนี่แกเปิดแอร์ทำไม กะจะนอนนี่เลยว่างั้น คิดว่าเป็นบ้านตัวเองเลย งั้นก็ นอนด้วยแล้วกัน ไปบ้านหลังอื่นตอนนี้ก็คงเสี่ยงน่าดู เออสวัสดีพักฟังก่อน
เออ งั้นเดี๋ยวฉันไปดูของกินก่อนแล้วกันว่ามีอะไรให้กินได้บ้าง
อืมอืมอืม
คุณ คุณ คุณเป็น
เป็นโจร แกพลาดแล้วมาขโมยบ้านหลังเนี้ยไม่มีอะไรให้ขโมยเลย เออ ฉันแนะนำนะ แกไปขโมยหลังอื่นดีกว่า
อ๋อเหรอ งั้น ผมโทรบอกเพื่อนก่อนดีกว่า พอดีว่า เพื่อนผมกำลังมาสมทบอะ
บ้านนี้มันเรียกโจรดีจริงๆอะเนาะ เออ บ้านหลังตั้งใหญ่นะ ก็ไม่มีอะไรให้ขโมยแต่ฉันกลับไปนะฉันจะติดป้ายอันใหญ่ๆหน้าบ้านเลยว่าบ้านนี้ไม่มีของให้โจร
เอาเลย ขอแบบ ตัวใหญ่ๆ บ้านหลังนี้ไม่มีของให้โจรขโมย ดิว
เดียว
เออ
เออ เอ้ย
แกยังไม่กลับอีกเหรอ แอบแอบขึ้นไปดูห้องนอนมาเด้
แต่
แต่ไม่มีอะไรให้ขโม
ไม่มีอะไรให้ขโมยว้าย
ย เว้
ยังจะตามเพื่อนมาอีกเหรอ บอกเลยนะพวกแกมาเสียเที่ยวแล้วโว้ยใช่ไหม เออเร็วอะ
มายก
ยกแกง
ก็ตายยกแก๊ง ไม่ได้ ไม่ได้อะไรหรอก
ใช่ครับ ตายยกแก๊ง
พวกผมเป็นเจ้าหน้าที่
เชิญพวกคุณไปโรงพักเลยครับ
เบาๆ มีแอร์ไหม โรงพักมีแอร์ไหม
ไม่ไหมได้ไหมอ่ะ ไม่เอาไม่ไหม
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ